สวัสดีครับ วันนี้ก็มกราแล้ว มกรา 64 อะเนาะ ก็มาดูพลูกันนิดนึง ผมก็ปลูกพลูไว้ ปลูกทุกอย่างแหละที่ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง แล้วปลูกง่ายๆ แล้วก็ทิ้งๆ ขว้างๆ ไม่ต้องบำรุงรักษาเท่าไหร่ ปลูกแบบไหนอะ เนี่ย บนต้นยางพารา ที่บ้านผมเนาะ เฉพาะที่บ้านผมอะ ก็ถ้าขยันเก็บเนาะ ก็ถ้าทุกวันก็วันหนึ่งประมาณ 3 โลหรือถึง 5 กิโลก็หมดอะ ไม่เหลือ แต่ถ้าของมีนะ ช่วงนี้ของมีก็คงขายได้ เรื่องราคาก็มีขึ้นมีลงบ้าง ก็ปลูกไว้บนต้นยางเนาะ เราก็ดูต้นยางต้นไหนที่มันค่อนข้างจะอยู่ริมๆ ไม่มีต้นต่อไป มันก็จะค่อนข้างจะงามฝ่า ก็ปลูกอยู่บนต้นยางนี่แหละ ต้นยางก็กรีดไป <laughs> กรีดไป แต่วันนี้หยุดเนาะ ไม่ได้กรีด น้ำยางก็เก็บไปแล้ว ก็เหลือแต่พลู พอดีผมกำลังรดน้ำต้นไม้ทุกอย่างอะเนาะ ที่ปลูกไว้อะ ในสวนอะ เพราะผมก็ปลูกของง่ายๆ ประเภทของง่ายๆ ที่ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง แล้วก็ทิ้งๆ ขว้างๆ ไม่ต้องทำมากนัก ก็พอขายได้อยู่อะ แต่ขยันเก็บเนาะ วันไหนขยันมาก็ มันสูงทำไงผมก็สอยเนาะ ผมมีวิธีสอยของผมอะ สอยขาดมาแล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ เอาทั้งกิ่งมาเลย เอาใบมีดคมๆ ผูกไม้เล็กๆ ไม้ไผ่ ผมมีไม้ไผ่เนาะ เอาใช้มีดคมหน่อยก็มีดคัตเตอร์เนาะ จับเสียบไปกับไม้ไผ่ แล้วก็เทปพันสายไกวพัน ไม่ขาดอะ เอาแค่พอดีก็ดึง ก็ร่วงร่วงออกมา แล้วมาปิดปิดเอาทีหลัง ที่เหลือถ้าขยัน ไอ้ก้านมันที่ขาด ก็เอาไปชำได้ ใส่ถุงก็ยังขายได้อีก โอ้ย ขยันแล้วเป็นเงินเป็นทองหมดละน่า ก็พออยู่ได้ยุคนี้สมัยนี้ ข้าวยากหมากแพง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> พูดอะไรไม่ถูกอะ ไปเรื่อยๆ สนุกสนุก ไม่ได้มีอะไร ขำๆ ไป สบายใจ